ไม่ใช่ผู้ชายหวานโรแมนติกแต่เน้นใส่ใจ ความเสมอต้นเสมอปลายฉบับปั๊บโปเตโต้ให้การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
รู้ว่าพี่ปั๊บเป็นคนไม่โรแมนติกเลย แล้วก็ทำอะไรพวกนี้รู้สึกว่าแบบอาจจะไม่เก่ง
เหมือนอย่างที่พี่ปั๊บบอกเรื่องบางอย่างที่คิดว่ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับความใส่ใจ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ทั้งสองขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงก็ยังทำเหมือนเดิมตลอดเกือบ10 ปี
ขอบคุณทุกความเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่คบกันจนถึงวันนี้
ยิ่งตอนที่พี่ปั๊บเอาดอกไม้มาเซอร์ไพรส์แฟนสาวกลางรายการ แทนที่จะเลือกดอกทานตะวันแบบที่น้องเตยชอบ แต่กลับเลือกดอกเดซี่เพราะอยากให้เป็นตัวแทนของเราทั้งสอง มันคือความจริงใจ และบางทีมันก็หมายถึงการขอโทษ รวมไปถึงการขอบคุณ ยอมลดอีโก้ลง จากที่เคยคิดว่ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับความใส่ใจ ลองเริ่มอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นการให้ดอกไม้พูดชมกันมากขึ้น ซีนนี้ทำเอาคนโสดตุยเรียบแล้วมั้งท่านี้ไม่ได้เรียกว่าคนหวานจะให้เรียกว่าอะไรคะเนี่ย
รักและคอยห่วงใย ไม่เคยพบใครที่ดีอย่างเธอเท่านี้นะ
พอได้ฟังแล้วน้ำตาซึมตามแทนคนได้รับดอกไม้แล้วค่ะ เพราะที่ผ่านมาเตยรู้ดีว่าพี่ปั๊บไม่ใช่คนโรแมนติกทำอะไรแบบนี้ไม่เก่ง เลยพยายามที่จะเข้าใจและไม่ต้องการให้ฝืน ก็เลยอยากจะขอบคุณในสิ่งที่เขาไม่เคยทำอะไรให้เพื่อเธอมาก่อน และเพราะความเสมอต้นเสมอปลายตลอดกว่า 10 ปี เรื่องความใส่ใจยืนหนึ่งขอให้บอก ถึงหนุ่มคนนี้จะเซอร์ไพรส์ไม่เก่ง แต่ทุกครั้งที่ทำก็เป็นการบ่งบอกแล้วว่าผู้ชายคนนี้เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ
ว่าดอกเดซี่เนี่ยมันเป็นตัวแทนเขาแล้วก็ตัวแทนผมด้วยแหละ ดอกเดซี่แต่รู้ใช่ว่ามันก็หมายถึงแบบความจริงใจ ในบางทีมันก็หมายถึงการขอโทษด้วย แล้วบางทีมันก็หมายถึงการขอบคุณด้วยอะไร
เพราะเวลาที่พี่ปั๊บจะเข้าสู่โหมดหวานทีก็เล่นทำซึ้งทำเอาคนอิจฉาเพียบ ยังคงคอนเซปต์แกงเมียตัวเองปนกับคำพูดหวานๆแบบนี้เขาถึงเรียกว่ารักครบรส บอกเลยว่าตั้งแต่ขึ้นแทนว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงก็ทำอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป โมเมนต์ตอนที่รู้ว่ากำลังจะมี baby น้อยได้ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตออกอาการหัวเราะชอบใจใหญ่
ยังไงวะเนี่ย
แถมยังเฉลยออกมาแล้วว่าได้ลูกชาย ถ้าคลอดออกมาแล้วคนที่จะดูเห่อลูกนั่นก็คือพี่ปั๊บนี่แหละค่ะ นี่สินะเขาถึงเรียกว่าจากนางเอก MV สู่นางเอกในชีวิตจริง กลายมาเป็นแม่ของลูกในวันนี้ กว่าจะมาเป็นคู่ปั๊บเตย ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จับมือฝ่าฟันมาด้วยกันมากมาย ทั้งความต่างของอายุถึง 11 ปี และกลัวการไม่ดีพอที่จะยืนข้างๆ ทั้งคู่จับมือกันไม่ปล่อย ยิ่งได้เจออุปสรรคก็ยิ่งจับมือกันแน่นมากขึ้น โดยที่หากใครที่ติดตามคู่นี้มาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าทั้งสองเจอกันผ่าน MV เพลงของปั๊บแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน เพราะว่าถูกกำหนดมาไว้แล้ว จะให้เรียกว่าพรหมลิขิตก็คงไม่เกินจริง เป็นช่วงจังหวะของชีวิตที่ต่างฝ่ายต่างอกหัก เพราะหลังจากที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอชิ้นนั้นแล้ว มันก็มีเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองกลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี ในที่สุดปั๊บจึงได้ตัดสินใจขอเตยแต่งงาน จนถึงขั้นสร้างครอบครัว แถมอีกไม่กี่วีคเราก็คงจะได้เห็นหน้าเตยปั๊บจูเนียร์พี่เลี้ยงออนไลน์ซ้อมเลี้ยงหลานรอแล้ว